เย
เย้
้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Life Good Channel นะคะ กลับมาพบกับพวกเราสองคน แพรดวงชีวันค่ะ
และมินลิจิเลตค่ะ
แน่นอนนะคะในรายการ Chick Menu เมนูสุดชิคที่จะมา Mix and Match อาหารกันอย่างลงตัวค่ะ และรายการของเรานะคะ เราก็จะทำอาหารกันแบบง่ายๆ ไลฟ์สไตล์คนเมือง
ใช่แล้ว
อ่าจะไม่ยุ่งยากหัวฟูแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณสามารถทำได้ด้วยไมโครเวฟ แอล จี เครื่องเดียวค่ะ
และวันนี้นะคะเมนูของเราพิเศษมากๆเลยน้องแพรเพราะเอาใจคนที่แบบว่าชอบฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้น้องแพรเดาดีกว่าวันนี้จะทำอะไร
อาหารฝรั่ง
ถูกต้อง ไม่ใช่แบบฝรั่งนะ
สเต็กหรือเปล่าคะ
สเต็กเหรอ ไม่ใช่สเต็กอะน้องแพร
อ่าแบบลาซานญ่า
อะไรอะ ไม่ใช่ลาซานญ่าไม่ใช่ลาซานญ่า
อ่ารู้จักแค่เนี้ยค่ะ
โอเคพอพอเราจะทำสปาเกตตี้
อ๋อสปาเกตตี้รู้จัก
ใช่แล้วทำสปาเกตตี้ไวท์ซอสซอสซอส
ค่ะพูดดีๆดีกว่าไหมคะ
โอเคสปาเกตตี้ไวท์ซอสนั่นเองค่ะอืม
เริ่มไม่รู้เรื่องละ อ่าโอเค งานสปาเกตตี้ไวท์ซอสก็คือ Chick Menu ของเราในวันนี้นะคะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมในการทำสปาเกตตี้ไวท์ซอสของเรานะคะ เริ่มต้นที่เส้นสปาเกตตี้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นเส้นที่เราลวกมาแล้ว สิบสอง นาทีด้วยไมโครเวฟค่ะ อืมต่อไปก็คือหัวหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็เห็ดแชมปิญอง
หาซื้อได้ง่ายเหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็น เนยเค็ม
อืม
แล้วก็เป็นแฮมค่ะ เบคอน
อันนี้นะคะเป็นพาเมซานชีสค่ะ นมจืด แป้งสาลี พริกไทย แล้วก็ออริกาโน
อือหือ ไม่เอาเอาแต่นี้พอกลิ่นไม่ต้อง เออพอแล้วล่ะ โอเคค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ พี่มิ้นคะ
นี่ค่ะ เตรียมให้แล้วค่ะ
โอเค
เริ่มแรกทำน้ำ white sauce ก่อนใช่ไหมคะ
อือหือ
นี่ค่ะ พาเมซานชีส
อ่าฮะเอาอันนี้ด้วยค่ะอันนี้ก่อนเลยค่ะ
เอาช้อน อันไหนคะ นมเหรอคะ
เทเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
หมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เย้ ได้ทำหน้าที่แล้ว
เก่งมากค่ะ เก่งมาก
อ่ะ ลงไป
ตามด้วยอันนี้นะคะ
พาเมซานชีสลงไป
ชีส ใครชอบกินชีสเยอะก็ใส่เยอะนะคะ
ชีส มันอร่อยนะ
แป้งค่ะ
แป้งสาลีค่ะ มันจะเพิ่มความหนืดให้กับตัว white sauce เราอ่ะ อ่า อันนี้พริกไทยค่ะ
นิดเดียวพอละค่ะ
นิดนางนิดจริงค่ะ ออริกาโน่ค่ะ
นิดนึงก่อนไง
อ่
อืม
หลังจากที่เราใส่ใบออริกาโนลงไปนะคะเราก็ตามด้วยนี่เลยค่ะเนย
นี่ เนยเค็มค่ะ
ใส่ลงไปค่ะน้องแพร
สักครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวเค็มไป
โอเค
อือหือเสร็จแล้วเราตามด้วยเห็ดแชมปิญองและ
เห็ด
หัวหอมเลยค่ะ เอาเห็ดอีกนิดนึง
ดูดียังคะ
ได้ค่ะแต่ว่า
เห็ดเยอะๆอร่อยนะใส่เยอะเลยฉันชอบ
ต้องได้เห็ดอีก หลังจากที่ใส่เห็ดแชมปิญองแล้วก็หัวหอมใหญ่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่แฮมกับ
เบคอน
เบคอน เห็นไม่ได้เลยอะ
ตลอดตลอด โอ้ยดูดีดูดีเบคอนอย่าให้นางใส่นะใจเย็นใจเย็นอย่าเอารสเบคอนหกนะ
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวแบบ
อ่า
ใส่ซอฟๆก่อนก็ได้เพราะว่าซอสเราค่อนข้าง
สักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ ใช
น้อยโอเคค่ะนี่ก็คือใส่ส่วนผสมของไวท์ซอสเรียบร้อยแล้วนะคะ
่ อ่ะ ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยโชว์โชว์โชว์เป็นอย่างนี้
โชว์ก่อน
นี
นี่เลยหลังจากนั้นนะคะเราก็นำเข้าไมโครเวฟด้วยไฟแรงสูงสามนาทีค่ะ
่ ค่ะ
น้องแพรไปใช่ไหมคะ
ไปค่ะ
โอเคเราทำให้ก็ได้เมนูนี้ทำน้อย
<laughs> แหม อืม ติ้งนัง
ติ้งนองติ้งนองติ้งนอง
ติ้งนังไปเลยพี่มินไปเลย ขยันเดินหน่อยออกกำลังกายบ้างจะได้ burn
ให้ฉันกินเยอะๆนะฉันขอกินคนเดียวได้เปล่า
อุ้ย
แพรหอมอ่ะ
มาอวดมาอวดเป็นไงฝีมือเราดูสิ
ดูดีอะแพร
อุ้ย
ร้านพิซซ่ายังอายเลยอะ
มันโอเคมากดูสินี่คือแบบห
หือมอะไม่ไหวละจริงเหรอ
ม อ่ะเดี๋ยวได้ชิมเดี๋ยวได้ชิม
อ่ะเธอเตรียมจานไปแล้วกันนะแพร เตรียมแล้วเหรอ
นี่เตรียมจานมาแล้วแหม
ไหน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 
ฉันเห็นว่าเธอเหนื่อยฉันก็เลยอาเตรียมจานให้นี่ โอเคโอเค
จัดจานให้เรียบร้อยให้สวยงามนะเข้าใจไหม
อือหือ
ดูดีอ่ะ เฮ้ยน่ากินอ่ะแพร ใจใจเย็น
เฮ้ยเบคอนเบคอน
ใจเย็นรักษารักษาฉันฉันเข้าใจว่าเธออยากเบคอนมากนางเสพติดเบคอนต้องเข้าใจนางนิดนึง
เบคอน อ่าโอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นนะคะก็โรยด้วยใบ ออริกาโน
โรยโรยเลยค่ะโรยเลยค่ะเจ้
ดูดีจังเลยอ่ะหน้าที่ทรงเกียรติของฉัน
อ่า คือคือปักโรยหน้านั่นเอง หุยปักสวยอ่ะและนี่ก็คือ Chick Menu เมนูสุดชิคของเราวันนี้นะคะสปาเกตตี้ไวท์ซอ
เย
ส
้
เป็นเมนูที่ดูเหมือนจะยุ่งยากนะแต่ว่าไม่ยุ่งยากเลยค่ะสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านวัตถุดิบแล้วก็หาได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลย
อืม ใช่แล้วค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณไมโครเวฟ แอล จี ค่ะที่เป็นตัวช่วยดีที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้น With แอล จี it's not impossible ค่ะ
และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมรายการเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มไทย ดอท คอม สแลช ไลฟ์กู๊ด ค่ะส่วนครั้งหน้านะคะเราสองคนจะทำเมนูชิคๆอะไรอีกนะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะส่วนวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม Goodbye.
Okay, I'm fine, thank you, and you? I'm fine, sit down.